ก็วันนี้เราจะมา เปิดดูเจ้า DC to DC Charger นะครับ ตัวนี้ หกสิบ แอมป์ ก็ เดี๋ยวผมจะรื้อตัดภาพไปตอนรื้อแล้วก็เปิดออกมาให้ดูแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวแกะกันดู
มันถอดยังไงนะครับ จะรื้อไปเป็นบางส่วนละ ก็เดี๋ยว จะดูว่ามันมีอะไรข้างใน ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวชาร์จของเรา ผมว่า รู้สึกเต็มดี <laughs> เอาเอาความรู้สึกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน จะใช้ดีไหม เดี๋ยวลองดูกัน เพราะว่าเห็นต่างประเทศเขามีใช้แบบนี้ก็เลยลองสั่งมาใช้ดู สำหรับตัวนี้ก็คือ นี่นะครับ Charger หกสิบ แอมป์ ก็ จะอยู่ประมาณนี้ เขาเอาไว้สำหรับ อะไร ไม่รู้ คู่มือ ก็ เอาไว้ชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียมลูกที่สองในรถ ก็ตัวนี้เป็นระบบ เก้าถึงสิบหก โวลต์ ชาร์จเป็น สิบสี่จุด หก โวลต์นะครับ ก็เอามารื้อกันให้ดู ปลั๊กจ่ายไฟพวกเฟสอะไรนี้ ว่าโอเคอยู่นะครับ นะ ก็ลองหาซื้อใช้กันดูครับ เดี๋ยวถ้าเกิด ติดตั้งแล้วยังไง เดี๋ยวลอง เอามารีวิวกันอีกทีนึง ก็ฝากรับชม เท่านี้ครับผม